อ่าครับ ก็วันนี้จะมาสอนวิธี หาของสายเวทนะว่าของสายเวทเนี่ยได้จากที่ไหนบ้างนะอ่า อย่างแรกเลยของตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ของที่เพิ่มน้อยเพิ่มค่าเวทน้อยสุดไปมากสุดนะอ่ะ อย่างแรกคือคือ slime jar ครับผมอืม slime jar นะ หาได้จากการเปิดกล่องตามแบบเลยครับผมอืม ต่อไปก็เป็น Honeycomb นะ ได้จากการฆ่าบอสผึ้งครับผมอืมบอสผึ้งนะ อย่างต่อไปก็คือ Burning Leaf นะอืมได้จากการเปิดกล่องเหมือนกันครับไปดูคลิปที่ผมสอนหาได้นะ สอนหาของบวก damage นะผมก็สอนไปแล้วนะว่า Burning Leaf ได้จากที่ไหนนะอ่า ต่อไปก็เป็น ของ tier สิบ ก็คือ Golden Mana Weed นะนี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ ได้จากการตีมอนปลานะ ตรงทะเลนะเดี๋ยวผม พาไปดู เป็นปลานะ โอ้ กำ บับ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  ตีไปเลยแล้วกันชึบอ่ะ ไหนปลา นี่นะนี่นะนี่นี่ตัวนี้นะนี่โอกาส drop แค่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ตัวนี้เลยนะนี่ โอเค ไป อย่างต่อไปก็จะเป็น Sticky Slime ครับผม ได้จากการตี slime tier แปดนะ เดี๋ยวผมจะพาไป โอ้ยโอกาส drop แค่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อืม อ่า ไป พันช์อืม คิวไปก่อนนะครับ โอเค นี่ครับ นี่นี่ slime ตัวนี้นะครับ โอกาส drop แค่สิบเปอร์เซ็นต์นะ Sticky Slime นะ นี่ตัวนี้เลยครับ อ่า อย่างต่อไปก็ จะเป็น tier เอ้ย ไม่ใช่หรือขาดอีกหนึ่งอย่างก็คือ Gravity Island นะ หน้าตาไอเทมก็จะเป็นแบบนี้นะ ได้จากการเก็บกล่องนะ อืม อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากล่องไหนนะ อืม กล่องที่ไหนเอ่ย มันจะมีกล่องซ่อนนะ น่าจะเป็นบนเกาะลอยฟ้าไม่ก็ อืม อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ากล่องที่ไหนนะ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปให้หน่อยนะครับ อ่า อ่าก็เป็น tier ยี่สิบแล้วนะ อ่า มีอะไรบ้างนะ ชิ้นแรกก็คือ Holy Cross นะนี่ ได้จากการซื้อร้านค้ามืดนะครับ อ่า อย่างต่อไปก็จะเป็น Mana Knife นะ ได้จากการซื้อ Black Market เหมือนกันครับ นี่ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ โอเค อย่างต่อไปก็จะเป็น Mana Water ครับผม นี่ ได้จากการซื้อ Black Market เหมือนกันครับ นี่ หน้าตาก็เป็นรูปแบบแบบนี้เลยนะ อ่า ต่อไปก็เป็น Shadow Fruit ครับ Shadow Fruit นี่ผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ได้จากถ้ำวอยนะ นี่กล่องตรงถ้ำวอยนะ เดี๋ยวผมจะพาไป เอ้ยเชฟตรงไหนนะเลยหรือยัง มาตรงนี้นะ นี่นี่นะ ต้องเลเวลหนึ่งร้อยนะ ถึงจะลงไปได้นะครับ นี่ชึบนี่นะ มันจะมีกล่องตรงนี้นะเนี่ย นี่ตรงนี้นะเนี่ย ให้เรากิน buff speed วิ่งไปนะ อืม แล้วก็ไปเก็บนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งหรือเปล่าแบบนี้ หรือมีที่เดียว น่าจะมีที่เดียวนะตรงวอยนะ อ่า น่าจะมีที่เดียวครับ โอเค ต่อไปเป็นของที่หายากนะครับ ระดับ Infinity นะ ได้จากการ Rebirth ก็คือ Eternal Emptiness นะ แล้วก็ His Eye นะ ที่ได้จากการ Rebirth นะ มีโอกาสน้อยมากนะครับ เพราะมันเวลา Rebirth เนี่ย เราจะสุ่มของตั้งแต่ tier หนึ่งถึง tier Infinity นะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะได้อะไรนะ เวลา Rebirth อ่า ก็แล้วแต่ดวงทุกคนเลยนะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ